รุ่นใหญ่สำหรับบ่อใหญ่ Happy Farm SolarAerator รุ่น เอ ซี ดี ซี สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด วงใบ รักโลก ติดตั้งง่าย มีชิ้นส่วนอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ใบพัดตีน้ำใช้วัสดุน้ำหนักเบา แต่แข็งแรงตีน้ำได้สูงกว่าเดิม roller ลูกกลิ้งไหลลื่น หมุนเรียบกว่าแบบเดิมๆ ทุ่นเป่า บ่า หมุด ทำจาก เอช ดี พี อี คุณภาพ แข็งแรง ยืดหยุ่น ทนทาน น็อต แหวน แกนเพลาสแตนเลส ทนทานกันสนิม มอเตอร์ สาม แรง สาม เฟส พร้อมกาดครอบ กันน้ำ กันแดด Solar Floating Design ผลิตพลังงานใช้ในตัวแบบประหยัดพื้นที่ ข้อต่อยอยเพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มสมดุลในการตีน้ำ ระบบ control และอินเวอร์เตอร์ ปลอดภัยมาตรฐาน ทำงานด้วยระบบ auto พร้อมระบบป้องกันไฟตกไฟเกิน สนใจสอบถามโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ สี่ ค่ะ